เฮ้สวัสดี พบกับผมอีกแล้วท่านผู้ชมนี่เลย วันนี้ก็เย็นละ เหลือระยะทางอีกหลายร้อยกิโล ผมจะกลับอยุธยา ซึ่งคืนนี้ เราจะไม่กินข้าว ผมจะไม่กินน้ำกระท่อม เราจะมีนี่เลยครับ นี่เลยเงาะ นี่เลยมังคุด เงาะของดีแห่งอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองที่มีหอยใหญ่ นี่เลย ของดีขึ้นชื่อนี่เราจะมาดูกันว่าคืนนี้ เราจะไม่กระตุ้น ข้าวก็ไม่กิน เน้นแต่ผลไม้ เงาะจะหมดก่อนถึงบ้าน <laughs> หรือเราจะถึงบ้านก่อนเงาะ หรือว่ามังคุดจะหมดนะ เราจะมาดูกันว่าพูดแล้วคอแห้งท่านผู้ชม เงาะนาสารเงาะโรงเรียนนาสารของสุราษฎร์แต่ผมไม่ได้ซื้อที่อำเภอนาสารนะผมซื้อที่จังหวัดชุมพร ซื้อที่หลังสวน โอ้โหไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ขนาดไก่ย่างวิเชียรบุรีแถวสุราษฎร์จะมีขายเลยนะคอแห้งอะไรนี่ มันไม่ใช่โค้กนี่ลืม แต่ช่างมันเถอะลูกมันเล็กมากเลยนะอืมเม็ดมันจะร่อนกรอบเงาะสุราษฎร์กินในขี้แตกกันเลยทีเดียว <laughs> นี่เหลือก็ฝากเมียเหมือนเดิม มันจะเหลือหรือเปล่า มันเล็กจังวะแล้วท่านผู้ชม3 โล 100มันคนไม่ค่อย work กับลูกมันเล็กจัดแล้วก็ลูกกระสุน <laughs> ลูกกระโปงหมาท่านผู้ชมรสชาติมันเยี่ยม โอเค แค่นี้แหละ เดินทางต่ออยุธยา